อ่าโอเค คนดูก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมเวลามันอัดมันก็จะค้างอย่างนี้แหละคนดู วันนี้ก็อยู่ผมเองกับช่องน้องภูมิเล่นเกมกับ เกม Free Fire นะครับผม วันนี้วันเสาร์เนาะ โอเคคนดูจากชุด วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดแต่งงานกันนะครับผม เริ่มแรกมา อันนี้มันเวลสุดท้ายนะที่จะได้ชุดเจ้าชาย งานคนดูผมชอบพูดผิดตลอดเลย อะอย่างแรกผมขาวอะไรคนดู อืม แล้วก็ชุดนี่ เอกลักษณ์ของเขา แล้วก็กางเกง นี่ นี่นะคนดูนี่เห็นไหม รองเท้าก็จะได้เป็นรองเท้าทองนะคนดู นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมคนดูนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคเราเราก็จะมารีวิวเจ้าสาวต่อเลย ชุดของเจ้าสาว
I didn't choose to lead.
อันนี้ผม
Leadership chose me.
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมเขามีหรือเปล่า ผมก็ลืมละ เจ้าสามคนดูจะได้ ไม่รู้เหมือนกันผมลืมละเพราะมันนานแล้ว อะเอาดีพวกพวกของ เลยอันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าสาวคนดูโคตรสวย อืม นี่ดูสวยปะ สวย อะ เขาแถมมากับรองเท้าเลยคนดู อะเดี๋ยวจะมีรองเท้าด้วยกัน นี่กางเกงอืม กระโปรงโอ้โหคนดูดูดิ กระโปรงชุดบังอะ รองเท้าโอ้โหรองเท้าสีขาวอืม อะ โอเคครับคุณดูคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ